สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงดึกๆแบบนี้กันหน่อยนะครับมีข่าวของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มาอัปเดตนะครับอืมอันนี้เป็นสื่ออย่างอาร์สนะครับบอกว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยกลายเป็นอีกทีมที่ให้ความสนใจคว้าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับในเดือนมกราคมนี้ด้วยนะครับมาฟังกันเลยเราต้องบอกว่าแข้งวัยยี่สิบสามปีอย่างแม็กอลิสเตอร์ครับโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นกับนกนางนวลไบรตันในฤดูกาลนี้ทำไปแล้วห้าประตูจากสิบสี่นัดบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ภายใต้การคุมทีมของแกรมพอตเตอร์กุนซือเก่าแล้วก็โรเบโตเดแซบี้กุนซือคนใหม่แถมไม่พอครับตอนนี้แม็กอลิสเตอร์กลายเป็นตัวหลักในแดนกลางของทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินาไปแล้วนะครับล่าสุดก็เพิ่งคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกสองพันยี่สิบสองมาครองได้สำเร็จ แล้วผลงานแบบนี้ครับจะไม่แม็กอลิสเตอร์กลายเป็นที่หมายตาของหลายสโมสรทั่วยุโรปเลยไม่ว่าจะเป็นยูเวนตุสอินเตอร์มิลานรวมไปถึงตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะอ้อยังมีไก่ในทองสเปอร์ด้วยนะครับที่อยากจะได้ตัวเขาไปร่วมทีม แล้วล่าสุดสื่ออย่างอาร์สเนี่ยบอกว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลครับก็เป็นอีกทีมที่อยากได้ตัวแม็กอลิสเตอร์ไปร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้เลยหรือว่าตลาดหน้าหนาวนะ กุนซืออย่างมิเกลอาร์เตต้าครับเคยยืนยันว่าพวกเขาเนี่ยมีตลาดหน้าหนาวที่คึกคักแน่ๆและเชื่อว่าอาร์เซนอลกำลังหาความเป็นไปได้เลยที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับแดนกลาง แต่ ซี อี โอ ของไบรตันอย่างพอลบาร์เบอร์ครับได้ออกมายืนกรานนะว่าพวกเขากำลังเจรจาสัญญาใหม่ให้กับแม็กอลิสเตอร์ขณะที่สัญญาปัจจุบันของเขาเนี่ยจะหมดลงกับไบรตันในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ต้องมาตามดูว่าอนาคตของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จะเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้ฟอร์มร้อนแรงเป็นอย่างมากเลยนะครับใครๆทีมไหนใหญ่ๆเนี่ยก็อยากจะได้ตัวเขาไปร่วมทีมกันทั้งนั้นนะครับเพราะว่าฟอร์มโดดเด่นมากๆกับทีมชาติอาร์เจนตินาแชมป์โลกณปีนี้นะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยเลยนะครับจัดไปวารถ